จะเริ่มการเรียนรู้เกี่ยวกับ Simulink นะครับ ก็เปิดหน้าต่าง Simulink Library ขึ้นมานะครับ ถัดไปก็คือกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม New Model บนหน้าต่าง Simulink Library มันจะได้หน้าต่างโล่งๆ ขาวๆมาหนึ่งอันนะครับ หน้าที่ของเราคือลากแปะ ลากแปะ ลากแปะจาก Simulink Library ตอนนี้หลักการคืออย่างนี้นะครับจำง่ายๆ ซ้าย Input กลางประมวลผล ขวา Output จำง่ายๆนะ ซ้าย Input กลางประมวลผล ขวา Output ดังนั้นผมจะเริ่มจากการเตรียม Input ก่อน Input ที่ผมจะเตรียมนะครับ จะอยู่ในบล็อกในกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็น Source กลุ่มของ Source ทั้งหมดจะเป็นเรื่องของ Input ดังนั้นผมก็จะเตรียม Input แบบง่ายๆก่อน เช่น สัญญาณ Sine Wave จะมีบล็อก Sine Wave อยู่ก็ลากเข้าไปแปะ เวลาแปะแนะนำให้แปะทางฝั่งซ้ายมือ ถัดไปกลางประมวลผล สิ่งที่เราจะประมวลผลนะครับ มีอยู่หลายส่วนให้เลือก เช่น คุณจะใช้ lookup table ไหม หรือคุณจะใช้การประมวลผลแบบที่เป็นสายของ differential equation นะครับ ในที่นี้ผมลองเอาแบบง่ายๆแล้วกัน ตัวนี้ integrator ที่เขียนว่า1ส่วน s นะครับ เป็น integrator ให้สังเกตนิดนึง เวลาที่ผมใช้ integrator แล้วลากเข้ามาเนี่ย พอลากแล้วตรงแนวปั๊บตัว Simulink มันจะโชว์แนวเส้นให้ดูเพื่อให้เราสามารถจัดบล็อกให้อยู่ในระนาบเดียวกันได้ง่ายๆ ลองดูนะครับ ลากขึ้นลากลงเนี่ย พอถ้าเกิดมาตรงแนวปั๊บ มันจะมีแนวเส้นจางๆให้เห็น ถัดไป output output คืออะไรครับ อยู่ที่ sink sink นะครับคือ output output ที่ง่ายที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้น scope เพราะมันจะพอตกราฟเป็นเวลาให้เราเห็น ก็ลากเข้ามา ตอนนี้มีประเด็นอยู่นิดนึง input เป็น sine wave integrate แล้วได้อะไรนะ diff sin ได้ cos diff cos ได้ลบ sin และ integrate sin ล่ะ cos นะ มันมีสองเส้นสิ ขอสองเส้นได้ไหม default ของ scope จะมี input เดียว ดังนั้นวิธีคือ double click เข้าไปนะครับ มันจะเปิดหน้าต่างออกมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีปุ่มสัญลักษณ์เป็นรูปเกียร์เล็กๆนะครับ ปุ่มที่2นะครับ ให้เขียนว่า number of x เป็น 2 จะสังเกตพอทำเสร็จเนี่ยอย่างแรกคือหน้าต่างจะเป็น2หน้าต่างย่อย อย่างที่2 Input จะมี2เส้น เห็นนะ Input ของ Scope ตอนนี้มี2เส้นนะครับวิธีทำคือ double click เปิดหน้าต่างขึ้นมา กดที่ปุ่มรูปที่เป็นเกียร์ บอกว่าขอ2 x ก็คือขอ2กราฟนะขอ2กราฟ ดังนั้นมันจะได้ออกมาเป็น2เส้นแบบนี้ จากนั้นมันจะเป็นการเชื่อมเส้นเข้าหากันก็คือ Input เอาไปประมวลผล วิธีคือ เลื่อนเมาส์ไปที่ขอบทางขวามือของบล็อก sine wave จะสังเกตว่าไอคอนจะเปลี่ยนเป็นรูปเครื่องหมายบวก ให้คลิกแล้วลาก มาต่อกับ ตัวนี้ นี่คือการเชื่อมให้ข้อมูลจาก sine wave ส่งมาที่ integrator เช่นเดียวกันเราก็จะลากจาก integrator ต่อไปที่ scope ช่องที่1ช่องที่2แล้วกันนะได้เหมือนกัน อ้าวแล้วฉันจะเอาจากนี้มานี่ได้ไง วิธีคือถ้าเกิดคุณมีเส้นที่ต้องเพิ่มขึ้นมาแล้วเส้นนั้นมันไม่มีช่องให้ลากต่อตรงนี้ใช่ไหม ให้ลากถอยหลัง ลากจากภาค Input ถอยกลับเข้ามาเชื่อมตรงกลางเส้น แบบนี้ อันหนึ่งเป็นข้อแนะนำอย่างมากนะครับ Simulink ใช้รูปเป็นหลัก ใช้รูปของบล็อกใช้รูปของเส้น ทำให้มันอ่านง่ายด้วยการจัดเส้นอย่าให้มันทับกันเยอะๆถ้าทับกันเยอะๆแล้วมันจะตาลายนะครับ ในการ ประชัน Top Gun Rally ครั้งนี้นะครับมีคะแนนความเรียบร้อยด้วยนะ ไอ้ประเภทลากแปะลากแปะโอ้ยเอาไว้ก่อนเนี่ยอาจจะได้คะแนนแพ้กลุ่มอื่นเพราะอาจารย์มองไม่ออกว่าเส้นคุณอยู่ที่ไหนบ้าง ก็เลยโมเมว่าผิดไว้ก่อนนี้เป็นต้นนะไม่ได้นะดังนั้น ขอความเรียบร้อยด้วย นะครับความเรียบร้อยเป็นเรื่องใหญ่นะของการทำ Simulink เอาละ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา custom อีกทีหนึ่งนะตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน วิธี run ง่ายมาก เราจะ run โดยใช้กดปุ่มนี้แต่ก่อนที่จะกดปุ่มนี้นะครับ ขอให้ดูตัวเลขตรงนี้ก่อน คือ นี่คือปุ่มไว้ run ตรงนี้บอก stop time มันจะ run เวลา0ถึง10โอเคไหมมันจะ run จาก0ถึง10เท่านั้นเป๊ะไม่ขาดไม่เกินนะ ดังนั้น พอผมสั่ง run ปั๊บ เสร็จแล้ว ระวังนิดนึง ตอนนี้เรากำลังรัน Simulink ในโหมดที่เรียกว่าเป็น normal รันโหมด normal เนี่ย เวลาจะถูกคำนวณ แต่มันจะไม่ตรงกับเวลาของความเป็นจริง มันก็จะรันปุ๊บ เสร็จเมื่อไหร่ก็คือเสร็จ ดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ใช้เวลาแค่ 2-3 วินาที แต่มันเป็นการเทียบเคียงกับ 10 วินาที ดังนั้น simulation time ในที่นี้คือการคำนวณตามนี้นะ แต่รันได้เร็วแค่ไหนก็รันไปซะ รันให้เสร็จเสร็จซะ ฉันจะได้ดูผลนะ เพราะฉะนั้นเวลาของความเป็นจริงกับ simulation time จะเป็นคนละเวลากันนะ ประเด็นคือ เดี๋ยวในตอนที่ทำตรงนั้นจะมีความชัดเจนเลยนะ ตอนที่เราประชันกัน เมื่อคุณเอาไปรันในฮาร์ดแวร์ simulation time กับเวลาจริงจะตรงกัน แปลว่าถ้าเกิดคุณบอกให้มันรัน 10 วินาที แล้วคุณ generate code ไปรันบนบอร์ด มันจะรัน 10 วินาทีเป๊ะเป๊ะนะครับ แต่ณปัจจุบันถ้าคุณรัน normal คือรันในเครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดา simulation time ก็คือคำนวณอย่างเดียว รันจริงคือเครื่องเร็วแค่ไหนก็เสร็จตามนั้นไป แต่ถ้าเกิดเป็นฮาร์ดแวร์ก็คือเราเรียกว่า external mode เวลาของฮาร์ดแวร์กับเวลาของ simulation time จะเป็นเวลาเดียวกัน นี่คือจุดแตกต่างที่ชัดเจนนะครับ ต้องระวังตรงนี้นิดนึง เพราะว่าใน Simulink คุณจะสังเกตนิดนึง ถ้าเกิดฉันจะเขียนโค้ดประเภท อ่านค่าจากเซนเซอร์ทุก 1 วินาทีคำนวณแล้วสร้างสัญญาณไปควบคุมอะไรสักอย่างใช่ไหม จะทำได้ยังไง ดังนั้นตรงจุดนี้คือจุดที่ต้องให้ความสนใจเอาไว้ว่า simulation time กับเวลาของการประมวลผลที่เกิดในฮาร์ดแวร์นะฮะ จะเป็นตัวเดียวกัน เมื่อคุณรันแบบไปที่ฮาร์ดแวร์แล้วนะ เอาละเดี๋ยวตรงนั้นจะให้ดูในตอนหลังนะครับ แต่ตอนนี้เอาแบบ simulation ธรรมดาก่อนเนาะ normal ก่อน เอาละเรารันมาแล้วนะ